ความช่วยเหลือ แล้วสิ่งใดที่ผมช่วยได้ ทักมานะ ใช่วันนี้วันนี้การที่เราจะชนะเขมรได้ เราต้องสมัครสมานสามัคคีครับเขมรมันยังสามัคคีกันเล่นเราเลย แล้วมันเล่นเราไม่เคยเลือกนะ มันไม่เลือกด้วยว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นทหาร มันเล่นหมด
การถามหน่อยเห็นวันนี้จะไปชายแดนค่ะพี่การไปไหนบ้างยังไงคะ
จ้ะ ก็อย่างแรกเดี๋ยววันนี้เดินทางไปที่สุรินทร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปที่ศรีสะเกษนะครับ ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ทหารเหยียบบึ้มเนอะนะครับ
อ่า
ก็หลายคนเรียกร้องอยากว่าเฮ้ยไปทำงานที่มันค้างคาอยู่ให้ไปเสร็จได้ไหม คือ เอฟ ซี อยากให้ไปทำ นะอยากว่าเอ้ยไปรีบทำเถอะทำอะไรที่มันเราทำอยู่ค้างคาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอ่ยโรงพยาบาลหรือว่าในฐานของทหารชั้นผู้น้อยต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ โอเคหลังจากทราบเรื่องนะครับก็รีเช็คงานกันว่าตอนนี้มีงานอะไรที่ยังค้างคาอยู่บ้าง
อืม
นะครับก็เดี๋ยวผมจะกลับไปดูตัวงานที่ยังค้างคาแล้วก็จะเร่งซัดทีละตัวก่อนเลยอย่างโรงเรียนเนี่ยอย่างโรงเรียนบ้านจันเลียวหรือโรงเรียนอะไรอื่นๆที่เขาขอความช่วยเหลือมา
อืม
ค้างคาจะเร่งทำให้เสร็จอย่างน้อยให้น้องๆก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจบังเกอร์ที่โรงพยาบาลด้วย
อ
นะครับเดี๋ยวจะไปตรวจบังเกอร์ที่โรงพยาบาล
ืม ค่ะ
นะว่าอ่าตอนนี้มีความพร้อมระดับไหน
ค่ะ
ช่วง กลางคืนไฟใช้ได้ไหมพัดลมยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเพื่อเตรียมความพร้อม
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์หรือเปล่าแต่พอมันตึงๆเราก็ต้องเตรียมตัวไม่ใช่พอมันเกิดเรื่องแล้วเราค่อยมาทำ
อืม
เราต้องเตรียมให้พร้อมก่อนอย่างทุกที่เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างตาเมืองทมเห็นไหม
ค่ะ
อย่างที่อ่าที่บ้านหนองยาแก้วเห็นไหมเราไปทำบังเกอร์รอไว้ก่อน
อืม
เราไปทำรอไว้พอมันเกิดเรื่องเป็นไง
ค่ะ
ได้ใช้ จนน้องๆทหารหลายคนน่ะทักมาขอบคุณนะ ได้ใช้เนี่ยเราก็ไปเตรียมตัวไว้เหมือนทุกๆครั้งเกิดเหตุเมื่อไหร่ มีใช้แต่ถ้าเกิดเหตุแล้วเรามาทำมันไม่ทัน
อ่า อืม
นะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่ที่ทหารเขามีความต้องการ เร่งด่วนเราก็จะไปจัดเตรียมไว้ให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนน้องอ่าส่วนพี่ทหารที่ขา จ่าที่ขาหลุดไปล่าสุดคนที่เจ็ด
ค่ะ
ก็ผมโอนเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะห้าหมื่นนะก็ช่วยเหลือเยียวยาไปละ
ตั้งแต่เมื่อวาน
โอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานก่อนแล้วคืออะไรที่ทำได้อะ ผมทำให้
ค่ะ
นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับทหารทุกคนที่อยู่หน้าแนวเสียสละ
ค่ะ
บางคนได้เงินเดือนไม่เท่าไหร่แต่ต้องไปกินนอนห่างลูกห่างเมียห่างครอบครัวสิ่งที่เขาทำเพราะใจเขารักด้วย
ค่ะ
ใจเขารักเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งแหละเงินเขาได้แต่มันมันไม่เพียงพอหรอกกับหน้างานเขาอะ
อืม
แต่ใจเขาได้เราต้องสนับสนุนน้องๆชั้นผู้น้อยทุกคนใครที่ต้องการความช่วยเหลือ
อ่า
แล้วสิ่งใดที่ผมช่วยได้
ค่ะ
ทักมานะ
อืม
อะไรทำให้ได้ทำให้หมด
ค่ะ
อย่างวันนี้อ่ะโอเค เอฟ ซี บอกให้กลับมาแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือ อะไรที่ปลอดภัยกับเข้าใกล้ชัยชนะ
ค่ะ
เราทำหมด
อืม